คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด จะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริง พวกเราคือเพน คือเทพเจ้า
Dancing's what makes me whole. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the
อยู่กับผมชิบะงับหู สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาทำขอมาจัดให้นะครับ ขึ้นคอมเมนต์กันเลย ปั๊บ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 ก็ทีมที่ขอมาในวันนี้ก็จะเป็นทีม True Damage นะครับ ถ้าพูดถึง True Damage ก็คือ damage ที่โจมตีแล้วไม่สนเกราะนะครับ มันก็เป็นเจาะเกราะประเภทหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะติดตัวในฮีโร่นั้นๆไปเลยนะครับ ก็จะมีฮีโร่มากมายนะฮะที่เป็น True Damage ผมจะยกตัวอย่างเช่นเทรนนะฮะ ulti เนี่ยเขาจะไม่สนเกราะเลยนะครับว่าคุณจะถึกแค่ไหนนะฮะก็จะโดนเน้นๆน้ำๆเลยเวลา ulti น้องปักตายเลยนะครับ ก็จะมีตัวอื่นอีกมากมายเลยนะฮะ ซึ่งตามคอมเมนต์ผมก็จะหยิบมารวมๆ หยิบมาหยิบมารวมๆเป็นหนึ่งทีมแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆว่ามีตัวอะไรบ้างที่เป็น True Damage นะครับ เทนไฮยาเตะ มาลอด แม็กฟอเรน วีเรส ซานิส โอเมน ริกเตอร์ อดูอิต อเล็กเตอร์ เอ็กอิกนิส ดรอเรียล ไบอาเลนนะฮะ อาจจะมีนอกเหนือจากนี้อีกนะฮะ แต่ว่าที่ผมรู้มาก็มีประมาณนี้ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าทีม True Damage เนี่ยจะรอดหรือร่วง ไป กดครับ ไอ้น้องแมสม่วงเดี๋ยวแมสหลุดหรอก
แมนม่วง
อยากแว่นแตกมากกว่า
เดี๋ยวแมสกับแว่นก็ได้อยู่ที่เดียวกันหรอกน้อง หยอกหยอกหยอก
อยากโดนอย่างนั้นอยู่พอดีอะครับ
เอาเถอะอยากเดินเดี๋ยวก็ไม่จบป หกหรอกพรุ่งนี้มีเรียนดำน้ำไหมเนี่ย
พี่ผมอยู่มหนึ่งพรุ่งนี้เออมีเรียนเออยิงปืนพี่
เออ โอ้โหนักเรียนยิงเรียนยิงปืน
น่าจะจริง
โอเคครับนี่ก็คือตัว True Damage ทั้งหมดที่เราเลือกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอ่ะเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวทีละคนเลย
ตัวลันเตา
ซ้ายสุดแนะนำตัว
ๆพี่ยาก
ก็มึงไง
ก็มึงไง
ก็พี่ไง
อ่ะฮายาเตะครับ ผมฮายาเตะครับ
ผมมารถ
ผมผมลุงแถวบ้านครับลิกเตอร์ครับ
ลุงแถววาดวะ เฮ้ยไบรท์แนะนำตัวดิไบรท์ไบรท์
ก็ผมเล่นใบไง
ชิบหายแล้วเกิดมาเดี๋ยว
ไปถ่ายรูปก่อนไหมไปถ่ายรูปก่อนไปเดี๋ยวเวลา
ไปไปลุง
เอาใหม่นะเอาใหม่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 
เราถ่าย เราถ่ายรูปเราคือเราเราเอาเราเอาชนะชัวร์ๆไงพี่
ผมรับ
ก็การทะลุกลางนะพี่
ยืนกลางซ้ายสองขวาสองอย่ายืนทับกันรอเลี้ยวรอ
ผมแม่กรุงครับ
ก็ยิง
เลี้ยวอย่ายืนทับกันสิ
ผมกิโลปอนครับ
กิโลปอนแต่สมองบ่ถึงกิโลนะครับ
ยิงอย่างนี้
เกินครับ
ไม่ถึง
ซ่อง
เอาไปเลย
ไม่ถึงขีดเลยพี่
โอ้โหแรงเกินโดนเด็กมหนึ่งที่เรียนดำน้ำว่า
เฮ้ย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 ผมไม่เกิดเลยเฮ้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 ย
ไม่ถึงขีด
แม่งพี่ชนะเล่าวันนี้ผมไม่เล่นละ
เอาคลิป
เอาเอาโดนอะไรเอาเองโดน
กลับบ้านแล้ว
ไอชนะโลกไอชนะโลกคลิป
อะไร ชนะอย่าโอ้คุณดู
มาวาคิบี้วะ
อู้ true damage true damage true damage แรงจัดแรงจัดทุกคนอย่าเอาไปเล่นตามนะครับเดี๋ยวจะโดนแบนเราจะต้องแบบเวอร์เวอร์ไว้ก่อนอู้ ดู damage สีขาวทุกคน
อาคอสออฟเลนวะไอ้เหี้ยอย่างงงเลยกู
เขาง้าง
สวย
มันมาจังหวังเลย
อะไรครับ เขาง้างอะไรครับเขาง้างอะไรครับ
อ๋อโอเค
คอนนัมเบอร์วันไง
เฮ้ยเฮ้ยเพลนเพลนมันวางมันเพลนไปจบตรงเรดไอ้บลูนะ
เอาเร็วเลยเลย
อู้เราเลี้ยวมาว่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิ
อุ้ย
ก็มาดิ
ชิบหายเลยอะ
เอ็มเอ็มเอ็ม
ก็มาดิครับ
ไอ้ที่มันพิมพ์ว่ามันไม่ยอมออก
ทีมมี
เออพี่
เท่เหรอใช่มึงเท่จริงๆว่ะ
ไม่ได้แดกผมหรอกไม่ได้แดก
ไม่ได้
ไม่ได้
ผมหรอกไม่ได้แดกผมหรอก ไม่ได้แดกผมหรอกเดี๋ยวกูจะก็ตัดต่อขึ้นอย่างนี้แบบรัวๆให้ไหนลองบัตรดีเวลที่เขาจะเข้าใจเขาจะ
ไม่ได้เด็กผมเลย
get มุกไหมอยากรู้จริงๆว่ะ
ได้พี่ได้ได้ได้
คือผมไม่ต้องทำงานอะไรนะครับผมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเลนล่างนะครับผมจะเต้นยั่วตีนไปเรื่อยๆ
ปืนต่อ
หวัดดีย่า สวยหวัดดีเบลดี อ่าฝั่งตรง
ฝั่งนู้นไม่รู้จักอะ
คือพูดตามอ้า
ฝั่งตรงข้าม อ๋อมันบินข้าวป้อมมาอย่างเดียว
พูดอ่า
โอ้โหกดเข้าป้อมไม่กล้างัด
มันบินเข้ามาเลยนี่ ตอนนี้แม่งบินพุ่งเข้าป้อมมาเลยเพน ตอนต้นเกมเราอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่า
แหมไม่ได้เลย จะตายบ่อย
true damage มันค่อนข้างเสียเปรียบตอนต้นเกม
สู้ไม่ค่อยได้
late game มันก็จะเสียเปรียบเหมือนเดิม
ขึ้นมาคนเลย
อยู่นิ่งๆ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 บายบายบายเข้า
เฮ้ยเอาเลย เฮ้ยไม่ตาย
ตายกับอู้ไฮเตะได้คิว
ไม่เอาปล่อยตายดีกว่าพี่ปอ
เราเรียกเข้าไปเลยในป้อมไล่ลำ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  ไม่มันต้องอย่างนี้ไล่ลำสวยโอ้โหนี่มาครับมันต้องอย่างนี้ครับทีมมันต้องฟังกันครับ
อย่าสิ สวยเอาป้อมต่อ ไอ้ย่ายิงไป
วับโชว์ไปหนึ่งดอกหนึ่ง
ถอยเลย
เรียบร้อย
นี่ดอกหนึ่ง
ไม่ต้อง โอเคอยู่แต่มึงแมน
ตี ดูครับ มันไม่สามารถที่จะเอา
เนียน
<laughs> ตายหมด
อือ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมึงดูระยะนี้มันยังยิงกูว่าวอ่ะโหอันติแม่งแรงโพด
อันนี้แม่ง ไปแล้วนะ
พี่พยายามหลายรอบแล้ว
โอเคกูไม่รู้สึกว่าศัตรูจะมาหาเราเลยนะ
นี่มันอยู่นี่ ว้าว ไม่เอาดิไม่แย้งกันแล้วด้วย
พวกมันไม่ออกฟ้า
ช็อกช็อกช็อก
ชาวบ้านมึงมีอยู่กันครบทีม
บอกแล้ว
หนึ่งหนึ่งกันเป้า
เอ้าเอ้าเอ้า
อวดไปแล้วนะหนึ่งที
ปิดละ
ไม่เป็นไรอยู่ในนี้ก็ได้สงบดี คนจริงไม่ใช่ stand-in นะ
ปล่อยตายพี่ย่าปล่อยตายพี่ป้อม
ไม่ตายหรอกคนของพี่อะน้อง
โอ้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 
โอ้ยโดนชัตดาวน์
ช่วยผมด้วย
ไปย่าถอยกลับเถอะ
โอ้ย
นี่กูต้องแลกชีวิตเพื่อ
ตุ้มตัวไหน
โอ้โห อุ้ย
ตาย
ปอนปาดปาดปอนตาย
อุ้ยเมื่อกี้วิถีกระสุนมันมันตายแน่ๆนะ
ตายกู
เพนคงไม่มาหรอกทุกคนเพราะมันคงไม่ฉลาดขนาดที่มันรู้ว่าโอ้ย
เนิด
เกือบเกือบ
เพนมันปัด
เดียวเดียวเมื่อกี้
ชีวิตมีเซ็นเซอร์ก็งี้แหละครับ
สลับเลนไปเหี้ยอยู่เลนไหนก็แตก
ไม่ว่าผมจะไปเลนไหนเลนนั้นก็
ไปเล่นกัน
แตก
นี่ครับการันตีครับจ้างผมไปยืนเลนได้นะแตกทุกเลนเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าผมก็ดันบนแตกนะเห็นไหมเดี๋ยวขอหาตังค์ก่อนนิดนึงช่วงนี้ไม่มีงานเลยมาทุกคนครับเรากำลัง
ไปเป็นกลางเลยเลย
อืม
ขยับเขยื้อนเข้ามาสู่ตรงกลางนะครับตอนนี้เรายืนนิ่งๆในพุ่มก่อน
ไหน
อย่าถอยเลย ด้วยมันหิ้วกันแล้วด้วย
โอ้โห
ตั้งลูก
โอ้ผมไม่กลัวใครนอกจากเพลและนาคอสครับดังนั้นเลนบนนี้ผมเห็นว่ามันโล่งมากผมจะดันเข้าไปแบบ
ล่างติด
พี่มีคนมาพี่พี่ย่ามีคนมา
แก๊งทู ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์
ถอยเลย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 
นี่ไงผมเอง
เลยเอาป้อมไม่แตกเลย
มันขึ้นมาแล้วพี่
ดันเลย เอาให้แตกเลยเอ็มยอเอ็มไปเลย
ไปแล้วนะ
เอ็มยอมตายไปเลยตายอยู่แล้วตีป้อมเลย
โอ้สุดยอดเลยว่ะแม่งนี่เราวิถีแห่งเจได ยอมตายเพื่อเอาป้อมอ่ะพี่จะจดจำเองตลอดไปเอ็ม
เนี่ยเออสวย
ผมคือผู้พัน
มันมีตัว
โตไปผมจะเป็นผู้พันสปาเกตตี้
วิ่ง
ผู้พันสปาเกตตี้พี่กำลังพี่เป็นผู้พันเพนจะฆ่าพี่
แล้วก็ขับขับไปนี่
โอ้ยตายแล้วญาติมา
กูลืมสนิทเลยมันมันจัดมันเสร็จรถมา <laughs> เงินตรามึงเพิ่มอย่างรวดเร็วเลยเนาะ
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด
คนที่ไม่รู้จักความมัน ปวด
ปวดก็พิมพ์ผิดโอ้ยมาเฮ้ย
อ๋อ นี่ไง
มามา ดูดิจรวดหนีอ่ะ เราต้องไฟแล้วเหรอเพื่อน
เอาเลยเอาแล้ว เอาเลยเลยชอบได้ชอบได้เลย นู้ไอ้นู่วิ่งนี่แล้วนู่ล่างปอมันวิ่ง โอ้ย่าอยู่ไป
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ไหวแล้วมันบอกว่าความเจ็บปวดอะอะไรคือความเจ็บปวดวะ
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด จะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริง
สงบไหมล่ะ
ตายทั้งทีม
สงบนิ่งเลยบอกแล้วเอาเวลาพิมพ์มาฟาร์มดีกว่า
สงบ นึกจะชนะก็ชนะเฉย
ไม่นะหรอกเราได้แค่นี้
มามา
พวกเราคือเพน
บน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 ไปเคลียร์มังกร
มันยังไม่จบเว้ย คือพระเทพเจ้า
ด่วนเลยอะด่วนเลยอะด่วนเลยอะ
อืม แตกแล้ว
เอาเอาเมดก่อนเลยอะ
สวยดิเพื่อน true damage number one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  เต้นไปครับ
อันติได้พี่พี่ย่าติ
เฮ้ยแทงเลยแทงเลยแทงเลยปอนแทงเลยแทงแทงก่อนนิดนึงจบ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 
เราคือเพน
ออกออกเปลี่ยนออกเปลี่ยนออก
เป็นไงล่ะพวกเราคือเพนเพนคือพระเจ้า
พวกเราคือเพนเพนกวิน
<laughs>
ตามึงลาดคลิปไอ้แบ็กอะ มึงรู้ไหมการลาดคลิปอะมันทำให้ไม่มีกิจกระจิตกระใจในการเล่น ตายโหลดึงนะโอเคครับสำหรับทีม True Damage ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับรอเลี้ยวตายหนึ่งโหล <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรอยากให้ทำก็เขียนคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากช่องแบ็คคุงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กิโลปอนแค่นี้ครับแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากแล้วครับ
อืม